ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า ตลาดเช้าวันเสาร์นะครับ ที่ขนาบนากนะครับ ก็พาเดินดูบรรยากาศตลาดตอนเช้าดูนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณใกล้ๆ7 โมงเช้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศที่ตลาดเช้าวันเสาร์นะครับ ที่ตำบลขนาบนาคครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้รถก็เยอะครับ ก็มีของขายเยอะใช้ได้ นี่ก็เสื้อผ้าตัวละ100กางเกง นี่ครับบรรยากาศ โอ้ปลาต้องโก
ลงมาบาทเลยทั้งห้าบาท
อ๋อ นี่ตัวละ1 บาทใช่ไหมปลาต้องโก
บาทเดียวค่ะ
บาทเดียว ขายที่อื่นด้วยไหมครับ ขาย
ขายค่ะ ขาย หัวโดนปากเพลก
อ๋อ ขายหลายตลาด
ขายตลาดนัดค่ะ
เอาคนละครึ่งนะ
คนละครึ่งด้วย
อันนี้ขายเสื้อผ้า ตัวละ100หมด
นั่นแล้วมันกี่ปีแล้วเหรอ
ไม่ได้ค่ะ ได้ค่ะ ถูกคุณวัดจ้ะ
นี่ผลไม้
โลละ25 บาทค่ะ โล25ทุกอย่างค่ะคุณทำได้ เอาอะไรดี
อันนี้40นี่ส้มอะไรครับเนี่ย
อันนี้ บางมดหวานค่ะ บางมดโชกุนค่ะ
อ๋อ มาจากไหนครับ
มาจาก เกาะเพชรค่ะ
อ๋อเกาะเพชร
ค่ะ
เกาะเพชรนี่หัวไซยังครับ
ค่ะ จากอำเภอหัวไทรค่ะ
อ๋อ
อันนี้28 บาทค่ะ เอาเท่าไหร่
นี่เสื้อผ้า
ร้อยค่ะ
คนละครึ่ง
เอาเท่าไหร่คะ3 โล หวานค่ะ3 โล100ค่ะ
บรรยากาศตลาดเช้าวันเสาร์นะครับ นี่ครับ ขนมจูจุ้น นี่ก็มีของขายเยอะ ตอนนี้ข้าวต้ม
10 บาทค่ะ
อ๋อ10 บาทหมดเลย
ข้าวหมกข้าวมัน15 บาท
อ๋อข้าวหมกเท่าไหร่ครับ
15 บาท
อ๋อขายตลาดอื่นด้วยไหม
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
เกาะเพชร
อ๋อมาจากเกาะเพชร นี่ครับบรรยากาศที่ตลาดเสาร์นะครับคนเยอะ อันนี้ข้าวหมก ข้าวต้ม นี่ขนม อันนี้
ไม่ใช่ขนมในห่อหมก
อ๋อห่อหมก อันนี้อะไรครับเนี่ย
แกงผงปลาใจ
อ๋อถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ30
อ๋อถุงละ30อ๋อมาจากไหนครับแม่ค้า หมายถึงว่ามาจากที่ไหน
อ๋อเลยนี่แหละพี่มุมนี่
อ๋อ พี่มุม จำไม่ได้
พี่มุม
นี่ก็เส้นขนมจีน มาดูบรรยากาศ ไก่ทอด ก็คนคึกคักครับตอนนี้ อันนี้ไก่ทอดชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ไก่ทอด10 บาทกับ15 บาท
ก็ขายถูกนะ นี่ครับก็ทอดสดๆ พาเดินดูบรรยากาศ อันนี้ขายเครื่องแกงเนอะ
ครับผม
อ๋อขายยังไงบ้างครับเนี่ย
นี่ แกงส้มแกงคั่ว
แกงอ๋อถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 กับ 10 บาทลูก
อ๋อ
อันนี้ถุง104
มาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ยปากเพลกไง
อ๋อขายตลาดปากแพรกด้วยไหม
ครับครับครับ
นี่ครับเครื่องแกง บรรยากาศตอนเช้า นี่ครับ หมูปิ้ง อันนี้ไม้ละ5 บาท10 บาทใช่ไหม
5 บาทค่ะ10 บาทด้วยแต่10 บาทหมดแล้วนะจ๊ะ
อ๋อนี่เหลือไม้ละ5
ค่ะ
ก็ขายดีนะใกล้หมดแล้ว
ขายดีรีวิวว่าพี่ด้วยนะจ๊ะขายดีๆได้ค่ะ
อ๋อไม่ อ๋อนี่ก็ย่างกันปิ้งกันสดๆ ก็คนเยอะครับตลาดวันเสาร์ที่ขนาบนาก
อันนี้ใช่แต่มันว่านะ
อันนี้ขายขนมนะ
ขนม
อ๋อ อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ไอ้นุ่มไรเลย
เนี่ยเหนียวกล้วย ก็เรียกข้าวต้มมัดนะภาษากลาง
ข้าวต้มมัดค่ะ
แต่มัดเลยนี่เอามัด
อ๋ออันนี้ขนม ภาษากลางเรียกขนมนี้
ภาษากลางเรียกมาถูกว่าเราเรียกตาบอด
อ๋อขนมตาบอด
ตาบอด
อันนี้ข้าวต้มมัด
เปียกปูน
อันนี้ขนมเปียกปูนนี่ชิ้นละเท่าไหร่
อร่อยนะ เนี่ยห่อละ10 บาทค่ะ
อ๋อห่อละ10ได้เยอะนะ
ค่ะได้เยอะ
บ้านเราขายแบบนี้อันนี้
อันนี้ก็เรียกขนมปัด
ปัดปัดนี่
อ๋อ ขายทุกวันไหม
ขายทุกตลาด
ขายแต่ลาดนี่วันละ
อ๋อขายเฉพาะวันตลาด
วันลาดเลย
อันนี้อยู่หมู่ที่2ใช่ไหมครับขณะตลาด
หมูไหนลาบินาลำนี่ตัน
ไม่ว่า
หมูไหนเนี่ย
ตลาดวันเสาร์นี่อยู่หมู่2ใช่ไหม
หมูที่อะไร
อันนี้หมู่นึกนอกนะ
อ๋อยังอยู่หมู่ที่1อ๋อ อันนี้ ขนมครก
ได้หรือไม่หรอได้เร็ว
อ๋อ ขนม คนเยอะครับ บรรยากาศ ตอนเช้าเช้า อ๋อนี่ไก่แกง
ขายแกงจ้า
อ๋อถุงละเท่าไหร่ครับ
30จ้า
อ๋อขายถูกนะแกงอะไรครับ
ขายไม่แพงขายไม่แพงขายให้พี่น้องกินได้
อ๋อ อันนี้เป็นแกงอะไร
แกงไก่จ้าแกงไก่
คั่วไก่
อ่า
อ๋อคั่วไก่
คั่วไก่
ถุงละ30
30 บาท
อ๋อครับ
ขายถูก
อันนี้กล้วย
ช่องไหนนะคะ
อ๋อ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
สันติปากพนัง
อ๋อ
ดูได้
ที่มาที่วัดใช่ไหมวันนั้น
อ๋อเคยดูด้วย
ที่มาปากแพรกใช่ไหมลุง
อ๋อ
เราดูเลยนะ
อ๋อจำได้นะ
จำได้
อ๋อครับ มาถ่ายบรรยากาศตลาดหน่อย
อ่า
นี่ครับ ก็อาหารสดก็มีเยอะครับ
มาได้เลยน้อง
นี่ครับอันนี้ขายกล้วยเหรอ
ค่ะไก่เหนียวยางมันจะแล้วเดียว
อ๋อใกล้หมดแล้ว อันนี้กล้วยหวีละเท่าไหร่
มีแต่ได้มีแต่ได้
อ๋อ20 บาท
เฮ้ยไก่เหนียวยางมันจะแล้วเดียว
อ๋อ อันนี้ขนม สายไหม
มันไม่ได้มันอ้วน
คนเยอะ นี่ครับบรรยากาศตลาดเช้าวันเสาร์ คนเยอะ นี่ก็
ค่ะ
อันนี้อ๋อข้าวเหนียวหมู อันนี้ขายยังไงครับ
ห่อละ20ค่ะ
อ๋อขายถูกข้าวคนละครึ่งด้วย
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแถวๆนี้
อ๋อแถวๆนี้
เราไปทำนั่งกันเนาะ
อ๋อเดี๋ยว อันนี้ โลละเท่าไหร่
140ค่ะ
อ๋อขายตลาดเดินด้วยไหมหรือว่าตลาดเสาอย่างเดียว
ตลาดทุกนัดค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ที่ไหน
พ่อแล้วครับกาเกต
อ๋อ ขายดีนะใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ไปทำอะไรนี่ครับ
อ๋อมาถ่ายบรรยากาศตลาดเสา
อ๋อใช่ใช่น้องมาจากไหนครับ
อ๋อผม
จำปาดมั่ง
อยู่หน้าขนาบนาค
อ๋อน้องอยู่หน้าข้าน้ำนา
ใช่ใกล้ๆฮะ
น้องเดี๋ยวไปทำอะไรมั่งมานี่ น้องว่าท้ายไปดูท้ายไป
อ๋อถ่ายลงเฟซ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไหมคะ
ถ่ายดูบรรยากาศ
อ๋อ
คนเยอะนะตลาดนี้
อ๋อลูกเพชรก็น้ำนา
อ๋อเฟซสันติปากพนังดูได้
อ๋อค่ะตายเลยปีดำจัง
อ๋อข้าวเลยอะ
ปีนั่งแต่งปีนั่งหนัดหน้ามาเดี๋ยวปีได้แต่งหน้ามาเด้งๆนิด
พอออกกล้องแล้วหน้าขาวแล้ว
ค่ะ
หน้าขาวอยู่
น้องไปไทยเอ๊ะไปบีดนะ
ได้ได้ได้อ๋อนี่ขายลูกชิ้นนะ
ไม่คลอยเลยค่ะ
นี่ครับก็พาเดินดูเรื่อยๆอันนี้ขายผัก อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
25ค่ะ
อ๋อถุงละ25อันนี้ขนุนนะ
ขนมตรงก็25เหมือนกัน
อ๋อขายถูกนะอันนี้
<laughs> ก็บานบาน
อ๋อข้าวเขาเรียกข้าวไนเบอรี่
ไรเบอรี่
ไรเบอรี่ อ๋อถุงละเท่าไหร่อันนี้
ถุงละ50 บาท
ถุงละ50 บาท อ๋ออันนี้ของใคร ของป้า อ๋อ อันนี้ตะกร้าละเท่าไหร่
ตะกร้าละ10 บาท
อ๋อตะกร้าละ10 บาท อันนี้แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อสุพัฒน์ค่ะ
อ๋อ ก็ ข้าวไรเบอรี่ด้วย พาเดินดูเรื่อยๆครับ อ๋อนี่ขนม
กี่วันแล้วตกรับนี่ รับวันนี้
อ๋อขนมถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ
ถุงละเท่าไหร่
ต้อง20จ้า
ถุง20อ๋อ อันนี้ปลาดุก อันนี้แมงดาใช่ไหม อ๋อก็มีของขายเยอะ นี่ครับ ตอนเช้าเช้า อ๋อไข่ไก่10 ลูก40นี่ครับ คนเยอะ
มันไม่มีใส่ไข่เหรอ
อ๋อ อันนี้ข้าวต้มถุงละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
อ๋อขายถูกนะ
ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
อ๋อครับ ขายที่อื่นด้วยไหมแต่ว่าตลาดเสาอย่างเดียว
วันจันทร์ถึงศุกร์หน้าโรงเรียนค่ะ
หน้าโรงเรียนไหน
โรงเรียนวัดขนาบนากค่ะ
อ๋อวัดขนาบนากนี่เอง
ตรงข้ามกับอนามัยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็หน้าขนาบนากก็ขายถุงละ10เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อขายถูก
5 บาท
ก็ถุงใหญ่เลยเนี่ย
เด็กถ้วยละ5 บาท
อ๋อยังเหลืออยู่ ไม่เยอะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้
ใช่ไปไล่รถไปทำไมรู้
ลงเฟซ
น้ำมันไม่ดำ
อันนี้ปลาต้ม โอ้ไก่ทอด
เดี๋ยวนะ
อ๋อชิ้นละเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
ต้องกินยี่ห้าลูก
อ๋อ2 ชิ้น25อ๋อ ของ นี่ครับบรรยากาศ อ๋อทอดหน้าทอดน่ากินดี
เด็กตะนงอันนี้เนื้อปูเรา
อ๋อพอดี แม่มาซื้อแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ร้านพี่ ขายตลาดอื่นด้วยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เลือกเลยค่ะ
นี่ครับก็ทอดกันสด
ถ้าเป็นตัวกลาง
ๆนะ
มาใต้เป็นตัวกลางกัน
อ๋อได้ได้อ๋อรอพ่อค้า อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ปากคลองหมดแดง
อ๋อ นี่ใกล้ใกล้ใกล้หมดยัง
ฮะ
ทอดใกล้หมดยัง อ๋อน่ากิน
แต่หมด
อ๋อนี่ที่คลุกไว้นะ รอเครื่องอันนี้เข้าคนละครึ่ง นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าเช้า ผลไม้ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ อันนี้ปลา น่ากินดี อ๋ออันนี้หวีละเท่าไหร่ครับ
โลละ25 บาทค่ะ
อ๋อ25 บาท โอ้ตลาดยาว ของขายเยอะ อ๋ออันนี้ข้าวต้มมัด เหนียวอันนี้ อันละเท่าไหร่ขาย
หัวมาค่ะ
อ๋อขายถูกนะ
จ้า
อ๋อคนขนาบนากหรือเปล่าครับ
ได้
อ๋อขายตลาดอื่นด้วยไหม
เงินด้วย
อ๋อเขาเรียกภาษากลางข้าวต้มมัดนะ
จ้า
อ๋อคู่ละ5
คนละ5 บาท
อันนี้
มี
อ๋อมีเดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
มี จ้าเลย
อันนี้กล่องละเท่าไหร่
10 บาทจ้า
อ๋อ10 บาทอ๋อขายถูกขายที่อื่นด้วยไหม
ขายที่อื่นด้วย
อ๋อบ้านอยู่ส่วนไหนขนาบนากมาไกล
จ้า
มาไกลไหมอยู่หมู่ไหน
อยู่ไกลค่ะ
อ๋อตลาดปากแพร่ขายด้วยไหม
ขาย
อ๋อขายหลายตลาดอันนี้ก็ผัดกันสดๆนะ
จ้า
อ๋อน่ากินนะ นี่ นี่ อ๋อขนมครก อันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
อ๋อ10 บาท อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
เงี้ยวปิงค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวปิ้ง อ๋อนี่ครับก็ ตักกันอันนี้ก็คือสุกแล้วนะ
ค่ะ
พร้อมตักขาย นี่ครับดูบรรยากาศ อันนี้กุ้ง
กุ้งคล่องเลยค่ะ
อ๋อขายโลละเท่าไหร่ครับ
ฮะ
โลละเท่าไหร่
โลละร้อย
อ๋อ นี่ครับ อันนี้ขนม นี่ครับ ก็ตลาดยาวมากครับตอนแรกนึกว่าของขายไม่เยอะ นี่เสื้อผ้า นี่ครับอ๋ออันนี้ขนม เขาเรียกขนมอะไรครับเนี่ย
ค่ะขนมด้วงค่ะ
อ๋อขายยังไงครับเนี่ยเป็น
ตัว2 บาทจ้ะ
อ๋อตัวละ2 บาท
ค่ะตัวใหญ่ขนมด้วง2 บาทถุงละ10
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ครับ
บาทค่ะเป็นขนมหน้าที่
อ๋อ อ๋อมาจากขนำนาคเหมือนกันเป็นคนที่ไหน
อันนี้เป็นคนฝั่งโน้นค่ะเซ
อ๋อขายตลาดอื่นด้วยไหมครับ
ขายด้วย
อ๋อ ทอดได้น่ากินนี้ อันนี้แกงขี้ดี โอเค แกงขี้ดีถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ30จ้า
อ๋อขายถูก อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับ
อันนี้เป็นปลาทูต้มหวานค่ะใช้น้ำผึ้งจากต้ม
อ๋อปลา อ๋อ มาจากขนาบนาคเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่หมู่ไหนครับเนี่ย
อยู่หมู่8ค่ะ
อ๋อหมู่8ขายตลาดอื่นบ้างไหม
ขายตลาดอื่นขายด้วยค่ะหัวไส้ปากนั่งขาย
อ๋อ
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำอ๋อมาคนเดียวเลย
ค่ะ
อ๋อขยัน <laughs> นี่ครับอันนี้ไก่ทอด
ยิ้มดาก็ได้ไปเดี๋ยว ยิ้มเอ็นเป็นตั้งเอือกนุ่งเละเอือกในนู่นแหละ
โอ้ชิ้นละ10 บาทเอง นี่ครับขายไม่แพง ก็แม่ค้าทอดกันสดๆอ๋อ
20ก็จังเลี้ยวเด็กวะ
อ๋อทำขนมอะไรอยู่ครับเนี่ย
เด็กจ้ะ
ชื่อขนมอะไร อ๋อกำลังทำสดๆเลย อ๋อขายชิ้นละเท่าไหร่
10 บาท
อ๋อ10 บาทขายถูกนะ นี่ครับ อันนี้หมูปิ้ง หมูปิ้งไม้ละเท่าไหร่ครับเนี่ย5 บาท อ๋อมีขนมอื่นด้วย นี่ครับให้ดูบรรยากาศ โอ้ตลาดยาวอยู่ ตลาดยาวอยู่ นี่ครับ นี่เสื้อผ้าก็มีขาย อ๋อเสื้อผ้าตัวละเท่าไหร่ครับ อ๋อตัวละเท่าไหร่
แฟชั่นค่ะ
อ๋ออันนี้ของผู้หญิงนะ อ๋อขายตัวละกี่บาท
200ค่ะทุกตัว
อ๋อมาจากไหนครับเนี่ย
เขียนใยเนี่ยตรงเนี้ยเสื้ออึ้ง
อ๋อ อืมขายหลายตลาดไหม อ๋อพอขายได้ไหมช่วงนี้พี่เรื่อยๆ
ได้เลย
อืม อ๋อเสื้อผ้าสวยอยู่ เดี๋ยวดูบรรยากาศเรื่อยๆ อันนี้รังผึ้งอ๋อขนมไส้สังขยา
ใช่มะพร้าวสังขยาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ใช่ร้านมั้ง นี่
อ๋อขาย ใบละเท่าไหร่เนี่ย
เป็นต้องไปอัดเสียงเหรอเนี่ย
อันนี้ขนมครก
ทำอะไรอะเนาะ ทำอะไรนะ
ขายยังไงครับขนมครก
ค่ะของโบราณค่ะ
อ๋อ ขายเป็นชุดใช่ไหมครับเป็นถุง ชุดละเท่าไหร่
20 บาทค่ะ
อ๋อ20 บาท
เอาไหม ทำไปไหน
โอ้เดี๋ยวซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ถ่ายบรรยากาศตลาดดู
เอาขึ้นมาเลยเนี่ย เอาไปโฆษณา โฆษณาตลาด
โอ้
โอ้ยนี่ก่อนตานี่ก่อนตานี่ก่อนตา
อันนี้ขนม
อย่าพังกันเดี๋ยวตา เอาวันนี้ที่กองก่อนตา อะไรกันนะครับ
โอ้ตลาดยาวอยู่
เอาอันนี้กันอันนี้กันนะครับ
อันนี้ร้านป้าหน่วย ข้าวยำ
จ้า
อ๋อ กล่องละ20เองนะ
จ้าข้าวยำเครื่องข้าวยำบูดูสูตรยะลา
ร้านป้าหน่วย ขายตลาดอื่นด้วยไหม
ค่ะ
ตลาดอื่นขายด้วยไหม
ค่ะ ทุกตลาด
อ๋อบ้านอยู่กันดาบมาก
บ้านอยู่ปัตติมา
อ๋อ อ๋อน่ากินดีครับ นี่ก็
อุดหนุนสักสี่กล่อง
โอ้ มาถ่ายบรรยากาศก่อนเดี๋ยวนะนี่ครับ
จ้า
อ๋อใครโทรได้ตามเบอร์นี้เลยนะ 086นี่ข้าวหมกไก่ ข้าวมัน
ข้าวหมกข้าวมัน
ข้าวหมกนี่กล่องละเท่าไหร่ครับ
กล่องละ20จ้า
อ๋อถูก นี่ครับบรรยากาศร้าน
ข้าวเหนียวหมูทอด10 บาท20 บาท ไก่ทอดมี10 ถึง
อ๋อแม่ค้ามาไกลไหมครับเนี่ย
20ไม่ไกลค่ะ
อ๋อ ใกล้ๆอ๋อ มาด้วยกัน อ๋อ นี่ครับ
ไลฟ์สดพาไปลงที่ไหนนะ
อ๋อเฟสสันติปากพนัง
ซ่องเหรอคะ
นี่ครับ อันนี้ก็ทอดหมดแล้ว
ครับร้านนมเมืองนังนะครับร้านนมเมืองนัง
หนุ่มเมืองนางมีเบอร์ไหมเอาเนี่ย
มีค่ะ ไปทุกตลาดเลยปากพนัง
อ๋อ
ลงเฟซอะไรคะ
ใครสั่งแบบทำไปเลี้ยงคนก็สั่งได้นะหลายๆกล่อง
ได้ค่ะ
ได้
อ๋อ อยู่บางด้วน
บางด้วน
อ๋อก็ตลาดปากแพรกก็มาขายด้วย
ขายครับ
ใกล้
เปี้ย อะไรนะ
เบียร์
ขุดบางคุระ
บางคุระปักแทรก
ๆอ๋อไก่ทอดด้วยนะ อันนี้กล่องละ20เอง
20ครับ
อ๋อ
หมูห่อละ 10 บาท
ใคร สนใจก็โทรมาได้ 0945956583
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
แซนด์วิชทอดค่ะแซนด์วิชทอด
อ๋อร้าน ชื่อมีชื่อร้านไหมพี่อ๋อพี่ปู
พี่ปูค่ะ
อ๋อครับ โอ้ใกล้หมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ทูน่า
ทอดเลย
ชิ้นละเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ขนาบนากเหมือนกัน
ไม่ค่ะบ้านอยู่บ้านคุณ
อ๋อมาไกล
ไม่ไกลเท่าไหร่
อ๋อครับ
พวกพี่นี่ตัวเนี้ย
ผมบอกว่า ชื่อสันติปากพนัง อ่า ตลาดยาวมากตอนนี้นึกว่ากล่องน้อย ไม่ได้มานานแล้ว อ๋อกล่อง ก็มีเบอร์ตามนี้เลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ครับ ร้านพี่ปู
ค่ะพี่ปูแซนด์วิชทอด
ศูนย์เอาแม่ค้าบอกเบอร์ด้วยตัวเองหน่อย มันจะไม่กว่า
ได้ค่ะ 0935
0 093
ค่ะ 5747
5747
489
489
ค่ะ
อ๋อ ถ้าใครสั่งอะไรก็โทรสั่งได้ อ๋อครับ
ได้
นี่ครับ อ๋ออันนี้ขายเสื้อผ้า
ครับครับ
หน้าคุ้นๆอยู่ อ๋อครู บ้านอยู่บางพระเหรอ
บ้านอยู่ตะลุมพอ
อ๋อ ขายถุงเท้าด้วย
เท้าด้วยเสื้อเด็ก
อ๋อที่เป็นครูใช่ไหม
ครับ
อ๋อคุ้นๆอยู่ นี่ครับ อันนี้ขายยังไงครับ
ชุดละ100ครับนี่100
อ๋อ100อ๋อถุงเท้าคู่ละเท่าไหร่
10 บาท15 บาท
อ๋อ10 บาท15 บาทถ่ายพ่อค้าชัดๆหน่อยคนจะได้จำได้ อันเนี้ยของ อ๋อชื่อครูบ่าว
ครูบ่าวครับ
อ๋อยังไม่เกษียณนะ
เกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้ว อ๋อนี่สิ้นสุดตลาดแล้วนะใกล้
โอเคขอบคุณครับ
ๆครับครับ